สวัสดีค่ะ ตอนนี้หลิวอยู่ที่อำเภอสมเด็จนะคะ วันนี้เราจะมาตามล่าหาน้ำตกกัน แล้วก็มาชมอำเภอสมเด็จกันนะคะ ว่าที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะหลิวได้รับการต้อนรับจากเจ้าถิ่นนะคะ น้องตึงตึงไปมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะพาไปเจอกับน้องเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้ standby รอน้องไปซื้อเสบียงอยู่นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าทริปอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์สองวันหนึ่งคืนของหลิวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามา
ข้าวสาก
กันที่น้ำตกเก้านางใช่ไหมกับสมาชิกเดอะแก๊งนะคะ
ครับผม เอาใส่เนี่ยเอาได้ไหม
มาสนใจเลยค่ะ ไม่สนใจกูเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พวกเธอก็เดินไม่กลัวลื่นกันเลยเนาะโอ้โหเส้นทาง เส้นทางก็จะประมาณนี้นะคะนี่นะคะ น้ำตกเก้านางอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง
บ่คือผู้เฮาเนาะมันก็เลยแบบว่าย่างแบบว่าเออ
นี่มีผู้ชายจับมือนะคะวันนี้
หน่อย
ไปครับไปครับ
ยางมีความสุข
ได้แล้วได้แล้วโอเคขอบคุณค่ะ ดูค่ะ ไม่ลื่นแน่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ขาตั้งกล้อง
นี่ทำไมสวยจังอ่ะ นี่เป็นบรรยากาศน้ำตกนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่เปียก แต่พอไปไปมาๆนะคะ เปียกเหมือนเดิมนะคะ รอบๆตัวหลิวนะคะ จะมีแบบผีเสื้อบินแบบเยอะมากเลยนะคะ ที่นี่น้ำตกจะมีหลายชั้นมากนะคะ สวยทุกๆชั้นเลย ทางลงก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็จะเลอะไปด้วยโคลนนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงน้ำตกผาลี่แล้วนะคะ เดินประมาณร้อยเมตรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เก๋าเลยใจ
พอมาถึงลานจอดเมื่อกี้นะคะหลิวถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วไม่ได้ถอดหมวกกันน็อกนะใส่หมวกกันน็อกเดินลงมาด้วยเลย ทางเดินค่อนข้างชันนะคะ แต่ว่าเดินง่ายกว่าน้ำตกเก้านางเมื่อกี้นะคะ ก็คือน้ำตกผาลี่ที่นี่เขาบอกว่ามันเป็นแกรนด์แคนยอนนะคะ ของกาฬสินธุ์นะคะ เนี่ยค่ะข้างล่างจะเป็นร่องหินนะคะ แล้วก็เป็นน้ำไหลตามร่องหินอย่างนี้เลยนะคะ โอ้มันก็ค่อนข้างชันอยู่นะเธอ อุ้ยนั่นไงเกือบลื่นแล้ว ลื่นอยู่นะถึงแล้วคือข้างหน้าหลิวนะคะ คือน้ำตกผาลี่นะคะ หรือว่าแกรนด์แคนยอนของกาฬสินธุ์นะคะ โอ้ยมีลงบันไดด้วยเด้อ
สวัสดีครับพบกับตึงไปมาแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่ที่น้ำตกผาลี่นะครับ ซึ่งเป็น unseen ของจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งหนึ่งนะครับ ตั้งอยู่อำเภอสมเด็จนะครับ นี่เดินมาลงมานี่อีกวะเที่ยมีสัตว์เด็ด <laughs>
แต่ว่าเจ้ารับเด็กกันนะ
ไม่ต้องถอดรองเท้าอ่ะ
มันไม่ลื่น
เราต้องถอดก็ได้มันไม่ได้ลื่นเจ้ามามันน้ำมันแบบ
ไม่ลื่น โอ้โหมันไหลเองมาเนี่ย
ลองคิดดูว่าคนอะไรมันจะขี้ลืมขนาดนั้นวะ ลืมถอดทั้งหมวกอ่ะ
กันนอกกันละกัน
เอามาล่างเกือบกันเลยอันดับแรก
ตอนนี้หลิวลงมาถึงน้ำตกผาลี่แล้วนะคะ ที่นี่เป็น unseen กาฬสินธุ์นะคะ เพราะว่าลักษณะน้ำตกข้างหลังนะคะ จะเป็นน้ำที่ไหลออกมาระหว่างซอกหินนะคะ เขาจึงให้ชื่อว่าเป็นแกรนด์แคนยอนของกาฬสินธุ์นะคะ อ่ะยังไม่รู้จักสมาชิกเลย
ถึงนะครับ จากเพจถึงไปมาแล้วครับผม
มาจะใช้นี่ โล
ผมเตาไปมาแล้วครับ
เพจเขา
มึงจะมาเสียงไปมาแล้วดิ
เสียงเต่ากินเที่ยวครับผม
สำหรับการเดินทางนะคะ ก็จะเป็นทางลาดยางช่วงหนึ่งแล้วก็จะเป็นทางลูกรังนะคะ แล้วก็จะมีร่องน้ำรถที่จะสัญจรเข้ามาคือต้องเป็นกระบะรถจักรยานยนต์เท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้ามาได้เพราะว่าค่อนข้างมีความยากลำบากนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศของน้ำตกกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูช่องแคบกันนะคะ คนอื่นเขาลงแข้งนะคะแต่หลิวก็ถึงหัวเข่าเลยนะคะโอ้สมกับความเป็น unseen จริงๆเลย เราน่าจะไม่ไปกับเขา
นี่เยี่ยมไปเลย
บ่ไป พอแล้วกลัวอันนี้ก็จะเป็น ช่องที่แคบขึ้นแคบขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันมีพื้นที่เดินแค่นิดเดียวอ่ะหลิวเลยไม่ไปดีกว่า เพราะว่าหลิวพกทั้งกล้องนะคะ ถือกล้องสองตัวเข้ามาเนี่ย
นี่แหละเอาไปไว้ให้ก่อนเลยล่ะ
ไม่ไปแล้วไปโลด สถานีต่อไปเราจะเดินทางไปที่เขื่อนนะคะ เขื่อนชื่ออะไรอ่ะ
จะมาเรา เออจะมาเรา
มันไม่มีชื่อทางการกว่านี้หรอ
ไม่อ่านแล้วมั้ง
เรารู้แค่ว่าเราจะไปเขื่อนนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเขื่อนชื่ออะไร ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนนี้แวะซื้อเสบียงกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานสังฆประณีตนะคะ เป็นสะพานเชื่อมไปยังเกาะแก้วเบญจรัตน์นะคะ ก็คล้ายๆว่าจะเป็นสวนสุขภาพออกกำลังกายอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าเกาะแก้วเบญจรัตน์นะคะ ก็ฟิลสร้างไว้เป็นสวนสุขภาพ เอาไว้ให้คนแบบออกกำลังกายนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็เป็นจุดขายอีกที่หนึ่งของที่นี่ ก็นอกจากจะทำเป็นสวนสุขภาพแล้วนะคะ ก็ยังทำเป็นพุทธอุทยานนะคะ ก็มีพระพุทธสำริดนิโรคันตรายนะอยู่บนนี้นะคะ ให้เราได้กราบสักการะ เย้แบตหมดแล้ว